สวัสดีครับ วันนี้จะพา มาดูความน่ารักนะครับ หมาไม่มีหาง มามานี่เร็ว มานี่ ดูความน่ารักครับ หมาไม่มีหางนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ อืม น่ารักนะครับ มาดู ไหนหางอยู่ไหน ตืด เกิดมาไม่มีหางเลยนะครับ แต่ก็น่ารักนะครับ
เข้าเจ้าบ่มาซื้อ
หมาไม่มีหางอ้วนด้วยนะครับ
เออ
นี่ดู อ้วนด้วยโอ้โห อ้วนด้วยมานี่ดู
เข้าเจ้าบ่บอกว่าจักสิมาบ่มา
<laughs> นี่โอ้โห
เพราะว่าถ้าบอกว่าสิมาพวกหลอนในบักขามเอาดอก
ตูบไอตูบไอตูบ
นวลบักขามไปแซ่น้ำ
ชื่อไอตูบนะครับ ไอตูบโอ้ไอตูบ อืม ดูความน่ารักของเขานะครับ หางเขาไม่มีด้วยนะครับ
เออ
นี่เร็ว
เราก็เลยบ่มาเราก็เลยบ่บอก
<laughs> ไป จะเข้า นอนในห้องนะครับ ความน่ารัก
กินแล้วบ่เขา ห่วย เมื่อยแล้วรู้ล่ะ
โอ้เบื่อเลยพ่อหลง
จะไปเฮ็ดหยังจะคือเมื่อย
ครับ
โอ้ย
ดูครับ
ว่าจะเชิงโคน
หมามีหาง
หาร่วงไปหาเพียงหน้าใจ
อ้วนด้วยนะครับ กินดีอยู่ดีนะครับ
สาวเข่งขันหาก็หอดว่าหอดดอกหอดทงวางหายแรงถือหัน
กินดีอยู่ดี อ้วนเลย
โอ้ย
เพียกก่อนให้ที่แตกแผลใกล้เคียถือเวิร์ด
เป็นตัวผู้นะครับ อืมเป็นตัวผู้
หัดมันเนี่ย
เอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ผู้เอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กนู่น ดู ชอบ ชอบเล่นนะครับ
คุณคุณสถากูเสียวอยู่เห็นเกียงที่ดูดู
ชอบเล่น แต่
อืม
อ้วนจะมบเลยนะครับ
เราไปกินเดี๋ยวก่อนติล่ะ
อืม ดูนะครับ
เออ ตัวหากิน
กัดรองเท้าเล่นเลยนะครับ
เขาถ่ายยูทูบ
ดู
อยู่
ดูนะครับ ตัวอ้วนดีนะครับ อายุก็น่าจะ หนึ่งปี นะครับ
อืม สองเดือน
สองเดือนเหรอ อายุสองเดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ